โจทย์เซตที่แรเงาแบบนี้ออกสอบตำรวจบ่อยมากเลยนะคะ เขาถามว่าแผนภาพในข้อใด สอดคล้องกับเซตนี้ ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆวาดรูปกันก่อนนะหากรู้ขอใช้รูปนี้ละกันนะคะ วิธีการทำเนี่ยเราจะต้องทำในวงเล็บก่อนนะ มันเหมือนกับให้ทุกคนคิดเหมือนเป็นตัวเลขอะค่ะ เช่นครูเขียนว่าเป็นสองบวกสามคูณสี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เวลาทำเนี่ยเราก็ต้องคิดในวงเล็บก่อนเนาะ เช่นเดียวกันค่ะ ก้อนนี้เราก็ต้องคิดในวงเล็บก่อน เดี๋ยวเรามาคิด A prime ก่อนละกัน A prime อยู่ตรงไหนคะ ถ้าเป็น A เฉยๆเนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี้เนาะใช่ไหมอันนี้คือวง A นะคะ ถ้าเป็น A เฉยเนี่ยเราก็จะต้องแรเงาวงนี้ แต่ข้อนี้มันมี prime ด้วยสิ แล้วเราต้องระบายตรงไหนล่ะ
ก็คือระบายทุกที่ยกเว้นส่วนที่เป็น A
ก็จะได้เป็นประมาณนี้ เสร็จปุ๊บไประบายวง B กันต่อ อันนี้เป็น B เฉยๆนะ วง B อยู่ไหนคะ เราจะเห็นว่าวง B อยู่ในนี้ใช่ไหมคะ เราก็แรเงาตรงนี้เลย จากนั้นเราจะเห็นว่าสองก้อนนี้เนาะเชื่อมกันด้วย intersect หมายความว่าอะไร หมายความว่าส่วนตรงไหนที่ระบายซ้อนทับกันเมื่อกี้ ตรงนั้นแหละคือคำตอบของเรา เราจะเห็นว่าส่วนที่มันระบายซ้อนทับกันระหว่างสีเหลืองกับสีแดงเนี่ย มันคือบริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะคำตอบของก้อนนี้ก็คือตรงนี้นั่นเองอ่ะลบทั้งหมดได้เลยนะคะ แล้วก็เหลือแค่ที่เราคุยกันเมื่อกี้อ่ะบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นคำตอบของเราเนาะแต่จากนั้นไม่พอนะคะ มันยังมี union กับ A ด้วยเนาะ ให้เราไประบายก่อนค่ะว่าวง A อยู่ไหน แล้วก็ระบายวงนั้นได้เลย ซึ่งเราจะเห็นว่า A อยู่นี่เนาะ อ่ะ ระบายได้เลย ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งสองอันนี้เชื่อมกันด้วย union อีกทีหนึ่ง หมายความว่าอะไร หมายความว่าไอสิ่งที่เราระบายไปเมื่อกี้นั่นแหละทั้งหมดเลยนะ คือคำตอบของเรา ซึ่งที่เราระบายทั้งหมดก็คือหมดนี่เลยถูกไหมคะ และนั่นแหละทั้งหมดนี่นะ นี่ทั้งหมดนี่เลยนะคือคำตอบของเราค่ะ ซึ่งมันจะตรงกับ choice ข้อกอไก่ ดังนั้นข้อนี้นะ ตอบกอไก่ได้เลย ทุกคนพอเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจพิมพ์ว่าเข้าใจให้ครูนุ๊กหน่อยนะ